เรื่องวันว่าง วันที่14เดือนนี้ปีนี้นะเดือนเมษาเนี่ย ถ้า ตามโบราณนั้นท่านถือว่าเป็นวันว่าง และท่านจะไม่ทำงานอะไรเลย มีสนุกสนานอย่างเดียว สวนเสเฮฮา ปักใต้ก็ไป ทอกเพลงบอกกันบ้างอะไรบ้าง เพลงบอกนี่เขาไปโต้วาทะกัน ในเชิงวาทศิลป์ ทำให้คนที่ ฟังและสนุก เขาว่าแฝะกันบ้างว่าชมกันบ้าง ว่าแสดง ความ อะไรปราดเปรื่องอะไรบ้าง เพลงบอกที่ดังแล้วก็ มีชื่อมาถึงปัจจุบันก็คือเพลงบอกปานบอดรอดหล่อเนี่ย ก็ประชันกัน แต่ในที่สุดก็เพลงบอกรอดหล่อซึ่ง มีอายุมากกว่านี้ต้องยอมให้เพลงบอกปานซึ่งเพลงบอกปานนั้นก็คือปานบอด ตาบอดแต่ว่าเก่ง ท่านปานบอดชีช้างนี่เก่งมากๆเพราะฉะนั้นก็ เป็นตำนานเลย ใครสนใจก็ไปหาฟังได้ ก็แล้วก็ เขามีขนมเทียนนะ เขาไปว่าเพลงบอกกันหน้าบ้านแล้วก็แจกขนมเทียน ไป กินกันสนุกสนานกันนะ แต่ถ้านักเลงเพลงบอก ก็มีลูกคู่หน่อยคู่รับ ก็อาจจะไป อะไรก็เรียกว่ารับเพลงบอก อันนี้อาจจะ ได้สักกงสองกงแล้วรู้สึกว่าสมองมันปราดเปรื่องอะไรทำนองนั้นนะ ไม่ใช่เมาจนคลานนะถ้าเมาคนคลานก็เลิกกัน แต่ว่า ทั้งหลายทั้งปวงเพื่อความสนุกสนาน ในวันว่างที่ไม่ทำอะไร เขาถือกันว่าถ้าวันว่างแล้วไปทำอะไรเนี่ย หรือถ้า ใครชวนไปทำอะไรก็บอกโอ้ยยุ่งจังวันนี้ไม่ว่างและจะชีวิตจะยุ่งไปตลอดทั้งปีทั้งชาติก็ว่างั้น นะเพราะฉะนั้นเขาจะไม่ทำอะไรเพราะมันเป็นวันว่าง ก็ทำชีวิตให้ว่างทำใจให้ว่างก็ดีนะว่างจากกิเลสอาสวะทั้งปวงว่างจากสิ่งที่ทำให้จิตเศร้าหมองก็ดีนะ ก็ดีเหมือนกันสวัสดี